งดรับแขกสักพักชักจะแย่ ไม่ใช่ว่าจะยอมแพ้ แค่ไม่ไหว เพราะเงินสดหมดกระเป๋า โปรดเข้าใจ ลุงจะรีบหาให้ไวได้ฉะกัน ลูกเท่าไหร่ว่ามาถ้าลุงพร้อม ลูกละ 100 ก็ไม่ยอมสู้เท่านั้น แต่ตอนนี้ขอเวลาสัก 5 วัน เก็บเงินก่อนแล้วเจอกันมันแน่นอนนะครับ ขอเวลาสักนิดนะครับ งดรับแขกแป๊บ ลุงหยกขอเวลาไปทำงานก่อนนะครับ สัก 4-5 วันนะครับ ได้เงินมา 2,500 ถึง 3,000 เดี๋ยวเรามาฉะกันต่อนะครับ พรุ่งนี้ลุงหยกก็ไปไถ่มอไซค์นะครับ เติมน้ำมันเสร็จนะครับ เราก็ไปรับเหมากันต่อนะ ออกเหล็กเชื่อมเหล็กก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวได้เงินไม่กี่วันนี้เดี๋ยวมาฉะกันก่อน ดีไม่ดีเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้นะครับ ถ้าฉะไกบีมเม็ดละ 5 บาท 10 บาท ให้พี่ๆดูให้คลายเหงาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูฝีมือความแม่นผมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเล่นไปก็สอนเทคนิคการแทงสนุกไปเรื่อยนะครับ เล่นไปสอนไป พี่ๆจะได้มีความรู้นะครับ จากการดูคลิปผมนะครับ ถ้าเกิดใครดูแล้วมีความรู้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ช่วยกดด้วยนะครับ ใครกดก็ขอให้หล่อให้รวย ถูกหวยรางวัลที่ 1 ครับ เป็นผู้ชายก็ขอให้ใหญ่ให้ยาว เป็นสาวก็ขอให้หมวยให้อึ๋มนะครับ ใครไม่กดก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าใครกดขอให้ถูกหวย กดไลค์ด้วยครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ